ที่เคารพรักทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าการปั่นวันนี้นะครับ เราจะมีเส้นทางให้พี่น้องกัน ช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือที่อำเภอโคกโพแห่งนี้ หลังจากที่เรารับประทานอาหารว่างกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแห่งนี้คือจุดที่จะรวมพลในจุดที่สองเพื่อทำพิธีเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็มีการแยกกลุ่มนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่า เราแยกกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หนึ่งนั้นเป็นกลุ่มแม่บ้านทางที่เป็นลูกรังบ้างเป็นช่วงที่ผ่าน โขดหินบ้างนะครับผ่าน รากไม้บ้างนะครับเส้นทางเอปั่นว่าทุกคนเนี่ยต้องการมาเพื่อที่จะรวมพลังกันนะครับ
ก็ ขอสวัสดียามเช้านะครับทุกทุกท่านนะครับเรียนท่านผู้กำกับนะครับท่านปลัดอาวุโสนะครับ ทีมงานนะครับของอำเภอโคกโพธิ์นะครับขออนุญาตเอ่ยนามได้ไม่ครบนะครับแล้วก็มาในกิจกรรมในวันนี้นะครับวันนี้เราจะพาท่านนะครับไปเยี่ยมวัดไปเยือนมัสยิดก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางท่องเที่ยวและกีฬาทั้งอบตมีทั้งหลายๆหลายๆที่นะครับเรามาร่วมมือร่วมใจกันไปลิ้มรสลิ้มลองได้ไปดูชมบรรยากาศนะครับนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับอายุก็สามร้อยกว่าปีนะครับเสร็จจากนั้นนี่ก็อาจจะเป็นเส้นทางวิบากนิดนึงนะครับต้องขอความกรุณานะครับที่เราแยกเป็นสาย A กับสาย B นี่เพราะว่าไม่ต้องการให้รถของท่านนี่ประสบปัญหานะครับบางท่านนี่เป็นเสือหมอบ นะครับถ้าจะไปในสาย A นี่อาจจะเส้นทางอาจจะทุลักทุเลหน่อยนึงนะครับสายสุดท้ายของเราก็จะไปรวมพลกันที่บนน้ำตกไทรขาวนะครับบนน้ำตกไทรขาวจะมีกิจกรรมทางด้านโน้นก็จะปั่นผ่านสวนทุรงทุเรียนนะครับนะครับเราทำทุเรียนพรีเมียมนะครับเราเอาขึ้น
ผ่านไฟขาว นั่นก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอาจจะมีทุเรียน
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอเสวตเพชรนุ้ยครับและก็ผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ
เดี๋ยวไม่รู้ด้วยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าหลงตัวเอง ระวังระวัง
เพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่ ยากเย็นแค่ไหนไม่ต้อง จะไปเจอวันที่สวยงาม จะไปถึง วันที่อยู่ไกลในใจ แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงาม บนจักรยานที่เอ็นมา
ยี่สิบห้า เป็นการ เปิดตำบลนะครับประตูขาวให้
ครับ ชาวบ้านทรายขาวนะครับได้เข้าแถวต้อนรับนะครับปรบมือนะครับ ถือว่าเป็นสวยงามมากครับ
โคกโพ ได้กล่าวรายงาน
วัตถุประสงค์เยี่ยมวัดเยือนมัสยิดพิชิตเยือกเทือกเขาสันกลาคีท่านเลิศบุตรกองทองท่านปลัดจังหวัดปัตตานีที่กรุณาท่องเที่ยว เยี่ยมวัดเยือนมัสยิด พิชิตเทือกเขาสันกลาคีรีอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นการสร้างโอกาสและกระตุ้นทำงานประเพณีวิถีชีวิตในพื้นที่โดยผ่านการท่องเที่ยว เยี่ยมวัดเยือนมัสยิดบริเวณสระน้ำ ลาขาหมู่ที่สี่ตำบลไทรขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีของเป็น
พอยี่สิบเก้าพอยี่สิบเก้านี้จะเป็น
ท่องเที่ยว และเส้นทางของ ตำบลแห่งนี้นะครับ น้ำตกทรายขาวเนี่ยต้องเป็นเส้นทางหนึ่งของการท่องเที่ยว ของ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปัตตานีของเราจะต้องเป็นหนึ่งและยิ่งใหญ่ตลอดไป ไทย โย ไทยโยไทยโย เอ่อที่เกิดความสับสนครับสายดีทุกทุกคันไปพร้อมที่สนามไม่ต้องแข่งขันปั่นไปช้าๆ
นะครับกลุ่ม A นะครับตอนนี้นะครับกลุ่ม A ก็จะเริ่มออกนะครับ
ขอความโชคดีจงมีแด่เพื่อนนักปั่นสายเอทุกท่านครับ
นะครับ การปั่นนะครับการปั่นเยี่ยมวัดเยือนมัสยิดนะครับ
เพราะว่า ในวันนี้เรา
พิชิตเทือกเขาสันกาลาคีรีนะครับตอนนี้กลุ่ม
เราไปเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
B นะครับ กลุ่ม B ก็ได้ เริ่มออกแล้วนะครับ กลุ่ม B นะครับกลุ่ม B
และสมเด็จพระนางเจ้าฉะนั้นความปลอดภัยก็มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
นะครับกลุ่ม B ก็ยังอยู่ที่ในสนามนะครับเดี๋ยวสักครู่ก็จะตามไปนะครับ
ก็ขอได้โปรดดูแลซึ่งกันและกันนะครับดูแลซึ่งกันและกันสำหรับท่านที่ได้ใช้เส้นทางสายนี้แล้วก็อาจจะคุ้นชินแต่ถ้าท่านยังไม่ได้ใช้ก็อาจ
นะครับช่วงนี้นะครับก็ทีมของกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A ก็ได้เริ่มปั่นนะครับ
พบ
ออกจากวัดทรายขาวนะครับ
ใจเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ไม่โหดเกินไปนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สอง หนึ่งกลุ่มบีพร้อม เชิญเลยครับ แล้วก็ขอให้กลุ่มบีเดินทางโดยปลอดภัยและทำกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จแล้วโอกาสหน้านะครับโอกาสหน้าบางทีไม่แน่นะอาจจะไปพบกันที่แหลมกากีอีกครับขอขอบพระคุณทุกทุกท่านครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอให้ทุกท่านได้เดินทางโดยด้วยความปลอดภัยเดินทางด้วยสวัสดิภาพครับ
นะครับช่วงนี้นะครับกลุ่ม B นะครับก็ได้ เริ่มปั่นนะครับ
เราไปอย่างช้าๆสายสายปีนี้ก็ไปอย่างช้าๆครับ ไม่มีการแข่งขันกันเราไปอย่างช้าๆถ้าเหนื่อยก็ขอให้บอกนะเพราะว่าจะมีเจ้าที่พยาบาลทุกจุดนะครับมีจุดบริการน้ำให้ทุกจุดครับ ก็ให้ดูแลซึ่งกันและกันเพราะว่าวันนี้เราจะหลอมรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ
สำหรับนั้นนะครับ เพราะนั้น ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ทุกคนนี้ที่ ครับที่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมปั่นจักรยานวันนี้นะครับสายแข้งนะครับได้ เราได้มา มาศึกษานะ เอ่อเกี่ยวกับ ฮัลโหลครับก็ต้องขอบคุณกับตัว
นะครับ เอาเชิญเลยนะครับเชิญเลยเชิญเลยนะครับรถนะครับรถนะครับ น้ำนะครับน้ำเชิญด้านหน้า นะครับมีของบริษัทพิธานนะครับมา บริการน้ำ
สอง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  สอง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  ถึงแล้วกลับเลย ขอบคุณครับ หลีกทางด้วยครับ
คุณหนุ่มตั้งมือ
อ๋อ น้ำรั่ว
ข้างหน้าเอาเอาเล็ก ข้างหน้าไอ้เล็ก โอ้ยยังสองจาน
ได้จ้า ไปเลย